ทุกครั้ง ที่ได้รับคำขอบคุณจากคนไข้ มันทำให้หมอมีความสุข เพราะทุกๆรอยยิ้มของคนไข้ มันทำให้หมอนึกถึงวันแรก โรงพยาบาลที่เต็มไปด้วยผู้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รอยยิ้มของบุคลากร ที่คอยต้อนรับ แพทย์เฉพาะทางสาขาต่างๆ เครื่องมือที่ทันสมัย ที่มาพร้อมกับความเอาใจใส่ ความเป็นมืออาชีพของทีมงาน ที่ต้องดูแลชีวิตคนไข้ทุกคน อย่างดีที่สุด ทีมแพทย์ทุกคน ก็มีรอยยิ้มให้กันเสมอ
แล้วพี่เป็นไง หนาวไหมแถวบ้านพี่หนาวไหม
ความกังวลของญาติคนไข้ หายไป ด้วยทีมบุคลากรที่เชี่ยวชาญ พยาบาลที่ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้เกิดความมั่นใจ อบอุ่นใจ สบายใจ รู้สึกผ่อนคลาย การดูแลหลังพักฟื้น การเอาใจใส่เหมือนลูกหลาน ให้คำปรึกษาแนะนำ และพร้อมช่วยเหลือ เพื่อให้ทุกคนได้กลับบ้าน กลับ ไปอยู่กับคนที่คุณรัก อย่างปลอดภัย นี่คงเป็นเหตุผล ของรอยยิ้มที่ได้รับ และนี่แหละ คือความเป็นรวมแพทย์หมออนันต์